เย้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมBOOK1997แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมีการมารีวิวของครับผมจะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามชมได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมก็ไปรับชมการรีวิวดาบเลยดีกว่าครับไป ด้วยอากาศของเดือนมีนาฮะนี่ขนาดเดือนมีนายังร้อนขนาดนี้เมษาจะขนาดไหนปีนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะผมว่านะ ร้อนกว่าตั้งแต่สมัยผมเด็กๆสมัยผมเด็กๆก็ไม่ร้อนเท่านี้นะ แต่ข้อดีของความร้อนก็คือ เวลาผมแปะหมวกเนี่ย หมวกพวกเนี้ยก็จะแห้งไวแล้วก็ทำให้งานเราเสร็จไวขึ้นนะใครสนใจก็สั่งได้ครับ เพจก็ตามนี้เลย นั่นแหละ เข้าเรื่องเลยดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวอะไรเอ่ย ก็ให้ทายประมาณ10วิคือติ๊กตอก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 ไม่ถึงช่างแม่ง อ่ะบอกเลยกันแล้วกันนะนี่ผมมารีวิวดาบอรัญญิกดาบซ้อมนะฮะ คุณดูซะก่อนเนี่ย มันยาวมากเลยเว้ย
Wow!
ผมให้ทายว่ามันยาวเท่าไหร่ นะ อ่ะไม่ต้องทายผมบอกเลยก็ได้ มันยาวประมาณ27นิ้วครับ
Okay.
ดาบเล่มนี้ก็เป็นดาบอรัญญิกเนี่ยครับที่ ดาบอรัญญิกคืออะไรอธิบายว่าเป็นดาบที่ทำจากที่อยุธยานะครับอำเภอนครหลวง ส่วนใหญ่วงการ ภาพยนตร์ไทยแสดงละครหรือว่าการฟันดาบอะไรพวกนี้ก็จะใช้ดาบประเภทนี้ในการ ใช้งานเป็นดาบอรัญญิกดาบฟันแล้วมันมีประกายไฟนะแต่ที่คนคุ้นเคยกันหรืออาจจะเคยเห็นผมฟันในหลายคลิปที่ผมเคยลงอันนี้พวกคนน่าจะรู้กันดีนะฮะ ก็ทำไมถึงรู้ว่ามัน27นิ้วไม่ยากครับ ไม้บรรทัด วัดสิครับมีไม้บรรทัดไว้ทำไม ในเมื่อเราไม่รู้ก็วัดสิครับนะฮะเริ่มเลย เนี่ย12นิ้ว จำไว้ตรงนี้12เท่ามานี่นะ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย12 13 14 15 7 18 19 20 22 23 24 25 26ประมาณ27นิ้วจริงๆนะฮะนี่ไม่27กับ28มันเป็นดาบที่ค่อนข้างมีความยาวนะฮะ ซึ่งผมเดาว่าดาบตัวเนี้ยมันเป็นดาบที่สั่งมารุ่นพิเศษ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า ดาบยาวเนี่ยสั่งมาไว้ทำไมใช้ไว้ทำไมใช้แล้วมีประโยชน์อะไรแต่ผมก็เหมือนเห็นว่ามีบางที่เขาก็ใช้ดาบยาวอย่างนี้ฟันกันนะ ซึ่งความยาวเนี่ยผมบอกตามตรงนะว่ามันค่อนข้างลำบากนิดนึงถือมือเดียวฟันไม่ได้แน่นอนถ้าไม่แข็งแรงพออาจจะต้องถือสองมือฟันดาบแบบเนี้ยความยาวประมาณเนี้ยคุณอาจจะเคยเห็นในหนังเรื่องบาลาจันขุนศึก ขุนแผนนะฮะสามเรื่องนี้ก็ผมไม่รู้พวกท่านเคยดูไหมแต่ถ้าพวกท่านเคยดูก็อาจจะเห็นผ่านตาว่าดาบแม่งยาวประมาณเนี้ยแต่ดาบในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมันก็จะใหญ่ใหญ่กว่าใบจะใหญ่กว่านี่ใบยังเรียวนะ ก็มันก็หนักหัว มันถ่วงหัวไว้ดาบแบบนี้ซึ่งผมก็มีดาบซ้อมที่ผมมีอยู่ก็จากที่เดียวกันเนี่ยอรัญญิกวิทยาเนี่ย ความยาวมันก็จะเห็นไหม ค่อนข้างต่างกันเล่มนี้ผมวัดละ21 นิ้ว นะฮะก็ลองมากำดาบดู ที่มีคนเคยบอกว่ากำดาบเนี่ย6 กำ 7 กำ 8 กำไม่ใช่กำไม่ใช่กอไก่เราเรือ ไม่หันอากาศมอไม้นะครับมันเป็นอย่างนี้1 2 3 4 5 6 6 6นิดเดียว6เศษ6 กำเศษปกติดาบพวกนี้ดาบฟันที่ใช้กันเนี่ยจะไม่เกินประมาณ21 นิ้ว เล็กสุดสั้นสุดประมาณ16 17 นิ้ว21 นิ้วคือกำลังดี ถ้ายาวกว่านั้นก็จะ24 นิ้วซึ่งมันก็มีบางที่เขาใช้กัน24 นิ้วแต่เรื่องความชอบครับ พอมาเทียบกันดูเนี่ย ความยาวก็ต่างกันถูกไหมมันต่างกันมากเลยเว้ย ซึ่ง ผมจะบอกให้ ผมก็ยังไม่ได้เล่า ทำไม คือผมก็ยังไม่ได้บอกที่มาของดาบนะว่าผมได้มาจากไหนผมก็พูดเลยว่าผมได้จากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งในพิษณุโลกได้มอบดาบผม8 เล่ม
Okay.
ตอนนี้ก็แจกจ่ายให้เพื่อนพ้องที่มาซ้อมดาบกัน ก็หายก็ไม่ได้หายเขาเรียกว่าก็จำหน่ายออกไปหลายเล่มเหมือนกันก็เหลือที่ผมอยู่มา 3-4 เล่ม แต่เขาก็บอกว่าถ้าจะใช้งานจริงต้องไปเจียให้มันสั้นลงซึ่งก็กำลังส่งทำอยู่ครับ เนี่ยก็จะมาดูด้ามกัน น่าก็เป็นด้ามไม้ธรรมดาไม้กลึงตามสไตล์ดาบซ้อมวิทยาก็จะเป็นแนวนี้เป็นหลักเราจะเห็นตรงนี้บ่อยมากเลยครับ เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ย แต่ข้อเสียของดาบพวกนี้ครับมันอายุการใช้งานอ่ะมันอาจจะเล็กน้อยแต่ว่าด้ามจะค่อนข้างไปก่อนเห็นไหม ถ้าใครเคยเล่นละครหรือฟันดาบจะรู้ว่าดาบพวกนี้ใช้นานๆไปแม่งกระท่อนกระแท่นนะ เป็นปัญหาที่โลกแตกมาก เพื่ออะไรเพื่อที่ว่าเราเก็บใบไว้แล้วก็เปลี่ยนด้ามใหม่นี่เป็นกุศโลบายของการขายเขานี่เราไม่ว่ากัน เพราะว่ามันก็เป็นความอยู่รอดของแต่ละคนนะเราจะไม่ก้าวก่ายกัน
Wow!
เนี่ยแต่พอใช้เนี่ยมันค่อนข้างลำบาก ไม่ลำบากหรอกมันลำบากเพราะว่าผมรีวิวตรงที่มันแคบๆไงผมไม่สามารถวงสวิงได้กว้างมากเพราะผมก็ตั้งโทรศัพท์ไว้บนรั้วบ้านซึ่งไม่รู้ ว่ามันจะร่วงเมื่อไหร่เนี่ยพูดอย่างเงี้ยแม่งปากไม่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเอาง่ายๆรอบนึง เทียบไปดูชัดๆเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตดูอีกรอบไม่เป็นไร นะครับดูความต่างมันค่อนข้างต่างกันอย่างชัดเจน คุณก็ได้รู้เนี่ยลองฟันดูดิ เฮ้ยเดี๋ยวมีเสียงดีอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องนี้ผมเคยเอาลองมาฟันแล้วไฟค่อนข้างออกยากนิดนึงเพราะอะไร คุณดูความต่างนะใบพวกนี้ มันเป็นใบที่ฟันแล้วแบบ มันจะบิ่นเว้ยพอมันบิ่นปุ๊บมันก็จะมีความเหลี่ยมความแฉกอะไรพวกนี้เวลาตีตัดเฉียงเนี่ยมันไฟก็จะออกแต่ส่วนเล่มนี้ ไอ้ดาบที่ยาวของเราเนี่ย มันยุบครับมันไม่ได้แบบสะเก็ดออกมันเป็นยุบแบบตียุบเข้าไปซึ่งไฟจะออกได้ยากกว่าแต่ก็ใช่ว่าออกไม่ได้นะครับก็ดาบเล่มนี้ ผมว่านะ ไม่ค่อยมีใครสั่งทำแล้วก็เป็นรุ่นที่สั่งทำพิเศษซึ่งมันก็สั่งทำได้นะ ตามร้านดาบอะไรยิกอะถ้าเกิดคุณมีร้านในดวงใจคุณก็สั่งแต่ผมก็ ไม่รู้ว่าจะสั่งร้านไหนซึ่งดาบซ้อมเนี่ยมันมีขายหลายราคาหลายเรทแล้วก็หลายเกรดคุณภาพก็ดังนั้นก็เลือกให้ดูให้ดีตามความเหมาะสมนะครับผม ครับก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ ถือว่ารีวิวกันพอของปากพอไหมขิงนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็คอยติดตามชมตอนต่อไปครับคือ อยากจะบอกว่าก็จะพยายามทำเรื่อยๆฮะช่วงนี้ก็ ใกล้ฝึกงานเสร็จแล้วแล้วก็ต้องหางานทำซึ่ง ยุคนี้ครับ อะไรก็แพงน้ำมันก็โคตรแพงเลยผมยังไม่ได้เติมเลยหมูเหมือแพงหมด ซึ่ง ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านช่วงนี้ไปได้ด้วยดีครับและยิ่งสถานการณ์โควิดซึ่งมันไม่แน่ไม่นอนแต่ผมก็ภาวนาว่าให้มันแบบเบาลงเบาลงเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตปกติได้ออกงานบ้างได้ทำอะไรบ้างที่อยากจะทำ นะครับเพราะถ้าเกิดโควิดมันเบาลงเนี่ยทุกอย่างก็จะเริ่มคล่องขึ้น นะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ
Okay.
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาตลอดครับผม ครับก็หลังจากนี้ก็จะพยายามทำคลิปอะไรที่สร้างสรรค์ขึ้นเรื่อยๆจะลดการลงหนังอะไรให้น้อยลงอาจจะไปลงอีกช่องแทนถ้ามันจำเป็น นะครับแต่ไม่ต้องกลัว คือผมขอบคุณนะยังไม่ได้ขอบคุณเป็นทางการเรื่องแสนซับซึ่งมันก็มาเรื่อยๆแต่ว่าจริงๆผมไม่ภาคภูมิใจอะไรเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็รู้ว่าช่องผมมันเป็นช่องที่ไม่ได้บริสุทธิ์เท่าไหร่สีเทาอะไรก็ว่าไปแต่ผมก็มีจุดประสงค์ผมว่าทำไมผมต้องลงหนังพวกนั้นไปเพราะบางอย่างหาไม่ได้แล้วในยุคนี้ ที่ผมลงไปเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้เก็บอะไรนะเขาเรียกอะไร เก็บรายได้จาก YouTube คือผมบอกตรงๆว่าผมไม่ได้หวังรายได้จากตรงนี้อยู่แล้ว
Wow!
ผมก็ต้องหางานทำของผมเป็นหลักเป็นแหล่ง YouTube ก็เป็นอะไรรองๆที่อยากให้คนได้เข้ามาเจอเข้ามาเป็นพบมาเห็นอะไรพวกนี้ซึ่ง ก็คือหวังจะดังนี่แหละพูดตรงๆพูดแบบคนลูกผู้ชายว่าเราก็อยากดังจาก YouTube แต่ไม่รู้สิคนเราอ่ะถ้าเราที่ทำดีพูดดีสักวันหนึ่งก็จะได้สิ่งดีกลับไปผมฝากไว้แค่นี้ครับทุกคนครับโอเคครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าต่อวันนี้สวัสดีครับ ใครตบวะ ซึ่งต้องขอบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้หายไปไหนนะช่วงนี้ก็วุ่นวายเกี่ยวกับการฝึกงานนะครับช่วงนี้ก็ฝึกงานก็ครึ่งทางนะครับผมฝึกมา3 ครั้งนะครับพวกคุณก็น่าจะรู้ดี นะเหนื่อย เหนื่อย แล้วก็มีน้ำตานิดหน่อยน้ำตาก็น้อยเพราะว่าเราเป็นผู้ชาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าลูกผู้ชายจะร้องไห้ไม่ได้ถูกไหมนะฮะ นั่นก็เป็นเรื่องของนั่นไปแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ได้มา work from home เป็นเวลา2 อาทิตย์ซึ่งอาทิตย์นี้ก็เป็นอาทิตย์ที่2นะครับใช่ ก็ ก็ทำจริงๆแล้วผมมาฝึกที่โรงเรียนเนี่ยครั้งที่3เนี่ยคือจริงๆแล้วเราไม่ได้ฝึกเป็นครูฝึกสอนนะครูฝึกสอนก็คือต้องเป็นคนที่เรียนครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์มาโดยตรง ซึ่งผมไม่เรียนศาสตร์ตรงนั้นมาผมไม่ได้เรียนครูแต่แรกผมเรียนสังคมสงเคราะห์ครับ ซึ่งการทำงานโรงเรียนเนี่ยเราได้คิดเตรียมการมาแล้วว่าทำไมเราถึงต้องมาโรงเรียนเพื่อที่จะ ทำโครงการเกี่ยวกับเด็กการแกล้งโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนพุทธเนี่ยก็คือโรงเรียนเก่าผมที่เรียนตั้งแต่สมัยม.1 ถึงม.6 เนี่ย ก็มีครูที่ เป็นครูเลี้ยงเราเนี่ยครับที่เขาทำงานในแนว ซึ่ง มีบางอย่างที่มีความสอดคล้องเกี่ยวกับสังคมสงเคราะห์ผมเลยไปฝึก ผมก็ทำโครงการเสร็จแล้ว แต่ว่า หน้าที่หลักที่ทำกับโรงเรียนยังไม่เสร็จ ก็อาจจะต้องลงพื้นที่ไปหา นักเรียนบางกลุ่มนะ ซึ่งผมไม่บอกว่ากลุ่มไหน ครับ ก็ทำให้เราต้องทำงานอีกนิดนึง แต่ว่าประมาณต้นเดือนหน้าผมก็ฝึกจบแล้ว แล้วก็น่าจะเรียนจบภายในพฤษภา นะอีกเดือนเดียวเท่านั้น ก็ไม่รู้จะจบอะไร ก็ต้องมาลุ้นว่าหางานอะไรทำได้เปล่าไม่รู้ช่วงนี้ก็แก๊กๆกันไปเนาะ